สวัสดีครับ อาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นตอน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้จะมาเผยแพร่เหรียญอันดับหนึ่งของเมืองไทยเหรียญหนึ่งในเบญจภาคีเกจิอาจารย์ เพียงแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเนื้อทองคำซึ่งยังไม่มีใครเคยได้เห็นใครได้รู้จักว่าเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 จะมีเนื้อทองคำด้วย อันนี้อาจารย์แจ็คกี้รับมาเป็นมรดกตกทอดรุ่นที่ 3 แล้วนะครับกว่าจะถึงมืออาจารย์แจ็คกี้ อันนี้ให้สังเกตก่อนตุ่มตรงนี้จะไม่เป็นตุ่มแบบชัดเจนนะครับ ต้องเป็นตุ่มเบอร์แบบนี้นะครับ เห็นลางๆนะครับ ต้องเห็นลางๆ แล้วก็อีกประการก็คือ ขออนุญาตว่าเดี๋ยวนะ ขออนุญาตว่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งเพราะว่าอยากให้เห็นชัดๆกัน นี่เป็นเครื่องโทรศัพท์มันก็เลยจะได้เพียงเท่านี้จริง ๆ ความคมชัดลึกของเส้นอาสนะ ความคมชัดลึกของเส้นเสี้ยนตรงนี้นะครับ เส้นซ้อนนะครับ ความคมชัดลึกตรงนี้สำคัญ แล้วก็จะมีเส้นนี้เป็นเส้นจุดตาย คือเส้นอาสนะที่วิ่งผ่านใต้วงแขนมาที่หน้าแข้งของท่านนี้นะครับ อันนี้สำคัญแต่ว่าตะแคงแล้วพอเห็นได้นะครับ พอเห็นได้นะ อันนี้เนื่องจากเป็นกล้องโทรศัพท์ก็จะตะแคงพยายามตะแคงให้เพราะว่ามาทำคลิปก็ต้องอยากให้เห็นทุกมิตินะครับ อันนี้เข้าไปดูคราวนี้ดูที่ขอบเหรียญขอบข้างเรียบอัดกระบอก เดี๋ยวนะครับขออนุญาตตรงนี้มาด้านนี้ก่อน มาด้านขวาก่อนด้านขวาขององค์พระนะครับ ขอบตีอัดกระบอกค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แต่ปรากฏว่าด้านซ้ายเนี่ยเห็นหลายๆเหรียญนะอาจารย์เห็นหลายๆเหรียญประมาณ1เซนติเมตรเนี่ยที่เนื้อจะเกินมาปิ้นมาปิ้นมาเห็นไหมครับกว้างกว่าทุกที่นะครับ แล้วปิ้นมาตรงนี้เห็นไหมปิ้นมาตรงนี้จะมีส่วนเกินอาจจะแคงให้ดูนี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่แน่ใจว่าเกิดจากบล็อกหรือเกิดจากอะไรแต่จะปิ้นขอบจะสูงกว่าประมาณ1เซนจากนี้ไปนี้นะครับ ยังไม่ได้วัดอย่างชัดเจน แต่ก็ดูนะครับความเรียบตึงของเนื้อเหรียญนะครับ ไม่มีเวลาที่จะให้ดูชมมากเอาดูแบบคร่าวๆ แล้วเชื่อมด้วยทองคำนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเชื่อมด้วยทองคำเป็นห่วงเชื่อมที่หลังขอข้ามเรียบอัดกระบอกแล้วก็เชื่อมด้วยทองคำนะครับ ตรงนี้เป็นสีเหลืองอลาม นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเกจิอาจารย์อันดับ1ใน 5ของเมืองไทยเบญจภาคีแต่เป็นเนื้อทองคำหลายๆท่านคงจะไม่ได้เจอแล้วครับ เพราะอาจารย์แจ็คกี้เองก็มีเพียงเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ไม่พยายามไม่จริงๆถ้าไม่จำเป็นจะไม่พยายามแกะออกจากกรอบมาทำคลิปให้แต่ว่าในเมื่อได้มีเวลาแล้วก็จะทำคลิปเป็นวิทยาทานนะครับ อันนี้คือตะแคงให้ดูทุกสิ่งแล้วนะ สังเกตว่าเส้นขอบเหรียญนี้ก็สำคัญนะครับ เส้นรอบในก็สำคัญนะครับ แล้วก็พอมาด้านล่างแล้วก็จะกลืนไปกับตัวเส้นส่วนพศอักขระพวกนี้จะตรวจตรงนี้สำคัญนะต้องดูให้ดี แล้วก็เมตตาของท่านก็ชัดเจนอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นเปิดเผยลักษณะห่วงที่เชื่อมก็ดูให้ดีนะครับตลาดที่เชื่อมเป็นลักษณะอย่างนี้นะเป็นวิทยาทานขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ถ้าท่านใดเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ก็กดผ่านได้เลื่อนได้ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ